ลูกอายุ 1 เดือนกว่ากินนมแม่ล้วนไม่อึมา 5 วันแล้วเป็นอะไรไหมคะแม่ทั่วไปเด็กที่อายุ 1 เดือนขึ้นไปนะคะ กินนมแม่ล้วนเราก็จะเจอว่าน้องค่ะอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกวันหรือว่าบางคนนะคะอาจจะถ่ายทุกวันอยู่นะคะ แต่ว่าจะลดปริมาณการขับถ่ายต่อวันลงเพราะลำไส้ลูกทำงานได้ดีมากขึ้นดูดซึมเอาสารอาหารในนมแม่นะคะ ไปใช้ประโยชน์ได้แทบทั้งหมดเลยแทบไม่เหลือกากนะคะ ที่จะขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระก็เลยจะเจอว่าน้องค่ะนานๆหลายวันถ่ายทีบางคน 3 วันถ่ายบางคน 5 วันถ่ายบางคน 7 วันถ่ายบางคน 10 วัน หรือว่าบางคนค่ะอาจจะสูงสุดถึงประมาณ 19-20 วันถ่ายแบบนี้ก็คือสามารถเจอได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมาดูก่อนว่าเวลาที่ลูกไม่ถ่ายค่ะอาการลูกปกติดีไหมลูกไม่ถ่ายหลายวันนะคะ คุณแม่จะต้องเจอว่าลูกค่ะผายลมได้ กินนมได้ตามปกตินอนหลับได้ดี เวลาที่น้องค่ะไม่ถ่ายหลายวันอัดแน่นท้องมีลมในท้องดูแลทามหาหิงนะคะ ที่หน้าท้องลูกแค่นี้นะคะ ก็จะพอช่วยทุเลาอาการได้ ใช้เป็นมหาหิงแบบนี้นะคะ กลิ้งที่หน้าท้องลูกแบบนี้ก็ได้ บางบ้านนะคะ จะใช้เป็นรูปแบบเจลแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะกดออกมาจะเป็นเนื้อเจลสีขาวๆแบบนี้นะคะ ก็ดูแลทาที่หน้าท้องลูกแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ลูกหาผายลมได้สบายท้องมากขึ้น ช่วงที่น้องไม่ถ่ายนะคะ คุณแม่อาจจะต้องไปช่วยลูกโดยการเพิ่มการกินผักผลไม้เพิ่มการดื่มน้ำแล้วก็เน้นให้ลูกกินนมแม่โดยเฉพาะนมแม่ส่วนหน้านะคะ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการขับถ่ายดูแลนวดท้องให้ลูกเป็นรูปตัวยูคว่ำทำท่าปูไต่นะคะ หรือว่าทำท่าเขาชิดพุงปั่นจักรยานในอากาศนะคะ เพื่อให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีค่ะ ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ลูกค่ะขับถ่ายได้ดีที่ลูกไม่ถ่ายหลายวันก็ดูแลลูกแบบนี้นะคะ เพื่อให้ลูกสบายท้องถ้าลูกนะคะไม่ถ่ายหลายวันแต่ว่าอาการคือไม่ไหวเลยอึดอัดงองแงบิดเบ่งนมไม่กินนอนไม่ได้นะคะเนาะกังวลใจขั้นสุดแบบนี้คุณแม่พาลูกไปตรวจกับหมอนะแก่นมหาหิงเด็กตัวช่วยให้ลูกสบายท้องจิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปนี้